ตอนที่เราผ่อนบ้านหรือผ่อนคอนโดเนี่ยเวลาเรากู้เงินจากธนาคารมาครับอัตราดอกเบี้ยจะถูกที่สุดใน 3 ปีแรก แต่พอในปีที่ 4 ปีที่5เนี่ยอัตราดอกเบี้ยมันก็จะสูงขึ้น เราก็จะต้องหาวิธีการที่ทำให้ดอกเบี้ยถูกลง วิธีแรกนะครับเราเข้าไปขอที่ธนาคารนะครับ เพื่อเจรจาลดอัตราดอกเบี้ยให้ถูกลงนะครับนั่นก็คือการไป รีเทนชั่น ซึ่งการ รีเทนชั่น ในธนาคารเดิมนะครับ แน่นอนว่าการทำหรือว่าการติดต่อเจรจาเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายสะดวก แต่เราก็จะต้องมาดูว่าทางธนาคารจะให้อัตราดอกเบี้ยเราเท่าเดิมกับ 3 ปีแรก หรือมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้เราก็ต้องสอบถามธนาคารให้ดี วิธีที่2นะครับคือการไป Refinance ซึ่งการ Refinance นั้นก็คือการย้ายหนี้ของเราไปอยู่อีกธนาคารหนึ่งซึ่งเป็นธนาคารใหม่ในทุกๆ 3 ปีนะครับก็จะมีการเปลี่ยนธนาคารเพื่อไป Refinance เพื่อให้ได้รับดอกเบี้ยอัตราที่ถูกลง ซึ่งการ Refinance ไปที่ธนาคารใหม่นะครับจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมในการจดจำนอง ค่าธรรมเนียมภาษีอากร ค่าประเมินหลักทรัพย์ และอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องศึกษาข้อมูลของแต่ละธนาคารว่ามีเงื่อนไขยังไงบ้าง มีค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง แล้วทุกคนลองเลือกดูนะครับว่าจะเลือกใช้วิธีที่ 1 หรือวิธีที่ 2